บทจบ จอมอ่อยกับฮอตเนิร์ด คนร้ายถูกดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด ตอนนี้นอนเล่นอยู่ในตาราง ร้องไห้คร่ำครวญเรื่องกีรณาไม่รัก หักหลัง ทรยศ คลุ้มคลั่งไม่หยุด จนบรรดานักโทษด้วยกันโมโห รุมทำร้ายร่างกายอาการสาหัส ต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่โรงพยาบาลเกือบสองอาทิตย์ ก่อนถูกส่งตัวไปรักษายังศูนย์บำบัดอาการทางจิต ข่าวดังครึกโครมจนคนทั่วประเทศจับตาดู วง บี บี Good Girl ได้รับความสนใจมากขึ้น จนเพลงเก่าๆทยอยติดชาร์ตระหว่างรออัลบั้มใหม่ ทั้งสี่สาวตกลงกันว่าจะขอพักฮิวใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปสักพักก่อน แต่ก็ยังเข้าบริษัทมาซ้อมร้องซ้อมเต้นอยู่ตลอด คอนเสิร์ตใหญ่ถูกเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด แต่คงไม่นาน เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผัน จิตใจของสมาชิกวงก็ดีขึ้นตามลำดับ กิรณาหรี่ตาแคบลง ยิ้มมุมปาก ขณะมองเพชรพิษที่ทำตัวติดอยู่กับแววี่ไม่ยอมห่าง คนทั้งบริษัทรู้ว่าทั้งสองกำลังคบหาดูใจกันอยู่ กิรณาดีใจที่วันนี้แววี่สมหวังกับความรักสักที และดูท่าคู่นั้นจะหวานกว่าคู่ของหล่อนอีกด้วย ใกล้แค่นี้เอง แววี่ไม่หลงทางหรอกนะคะคุณเพชร ไม่เห็นต้องมาส่งเลย อดไม่ได้ที่จะเอ่ยแซวเพื่อนร่วมวง แววี่หน้าแดงเขินตัวบิด แตกต่างจากเพชรพิษที่ยังคงหน้านิ่งขรึม แต่แววตากลับทอประกายหวานล้ำจนน่าหมั่นไส้ ขณะมองแฟนสาว เดี๋ยวถ้าซ้อมเสร็จแล้ว กวางจะไปส่งถึงตัก เอ้ย ถึงห้องเลยนะคะ คุณเพชรไม่ต้องเป็นห่วงไป กิรณายังไม่หยุดแซว มีเสียงคำคันของเพื่อนร่วมวง ที่มองแววี่สลับกับเพชรพิษ โดยสายตาวิบวับล้อเลียน พอรองประธานคนสวยออกจากห้อง แววี่ก็ถูกเพื่อนๆรุมกินโต๊ะ กระแสเข้ามาแซวจนหล่อนได้แต่ก้มหน้างุด บอกให้ทุกคนหยุดได้แล้ว ก่อนเริ่มซ้อมเต้นตามตาราง เหงื่อไหลใครย้อยอาบเสื้อผ้าและร่างกายไปทุกส่วน หมายและนุ่มนิ่มขอตัวไปอาบน้ำก่อน ส่วนแววี่และกีรณานั่งเล่นกันอยู่ในห้องซ้อม กวาง หืม ฉันขอโทษสำหรับทุกๆเรื่องที่ผ่านมา นี่นับเป็นครั้งแรกที่แววี่ได้ทำในสิ่งที่ต้องการ หลังจากออกจากโรงพยาบาล อดีตที่ผ่านมา หล่อนยอมรับว่ากระทำร้ายกาจกับกีรณาไว้มาก ด้วยความอิจฉาริษยา หรืออะไรก็ตามแต่ ทว่าวันนี้ความรู้สึกนั้นมันไม่มีอีกแล้ว มันจางหายไปตั้งแต่วันที่กีรณาปลอบหล่อนที่หน้าบันไดหนีไฟ และยิ่งตอนนี้ที่หล่อนและเพชรพิษคบหาดูใจกันเป็นคนรักแล้ว ความรู้สึกร้ายๆนั้นไม่เหลือร่องรอยไว้อีก มีเพียงแค่คำขอโทษที่แววี่ยังไม่พูดกับเพื่อนร่วมวงเท่านั้น กิรณาคลี่ยิ้มดวงตาทอประกายความสุข เธอและแววี่เป็นคู่แข่งกันมาตลอดตั้งแต่เป็นเด็กฝึก ต่างฝ่ายต่างมีมุมแหลมคมของตนเอง ใช้ทั้งวาจาและกิริยาเชื่อเฉือนกันมาไม่น้อย และไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ วันที่พวกเธอพูดคุยกัน โดยไร้ถ้อยคำประชดประชันหรือแรงปะทะ ไร้ซึ่งความอิจฉา ริษยา หรือหมั่นไส้ที่มีต่อกัน เอาจริงๆ ฉันก็ไม่ได้ดีกับเธอเหมือนกันนะแววี่ เราสองคนทะเลาะกันออกจะบ่อย เกือบตบกันก็หลายครั้ง ทั้งสองหัวเราะออกมาทันทีที่จบประโยค เพราะมันเป็นความจริง แต่มันผ่านไปแล้วล่ะแววี่ ฉันไม่โกรธเธอหรอกนะ ขอบคุณนะกวาง จากนี้เรามาทำให้วง บี บี Good Girl ดังไปทั่วโลกกันเถอะนะ ได้เลย ไอดอลทั้งสองส่งยิ้มให้กัน จากนี้ไม่มีอีกแล้วคู่อริ ไม่มีคำว่าขัดแย้ง มีเพียงความฝันเดียวกันที่พวกเธอจะเดินไปถึงมันด้วยกัน ผ่านช่วงเหตุการณ์ร้ายมาได้หนึ่งปีกว่าๆ วง บี บี Good Girl ได้ออกอัลบั้มใหม่ ซึ่งผลตอบรับดีเกินความคาดหมาย คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ถูกจัดขึ้นในฮอลล์ขนาดยักษ์ ที่จุคนได้กว่า สองหมื่น ชีวิต และตั๋วก็ขายหมดเกลี้ยงในเวลาไม่กี่นาที ทั้งยังมีทัวร์คอนเสิร์ตไปทั่วโลกกว่า สิบห้า ประเทศอีกด้วย แต่ละที่ขายบัตรหมดเกลี้ยงในเวลาไม่ถึงวันทั้งนั้น เรียกได้ว่าวง บี บี Good Girl เป็นที่รักของเหล่าแฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลกจริงๆ คาริสายิ้มกว้าง ขณะมองแฟนสาวของตน กิรณาและเพื่อนสมาชิกร่วมวงอีกสามคน ขึ้นเวทีท่ามกลางแสงไฟตระการตา จังหวะดนตรีเร้าใจเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับเสียงกรี๊ดสนั่นของแฟนคลับ แสงสีสันสดใส สาดไหลไปทั่วทั้งหอ ในดวงตาของคาริสาเต็มเปี่ยมไปด้วยความภูมิใจต่อกิรณา หล่อนได้รับความรักมากมายมหาศาลจากแฟนคลับ กิรณาเคยเป็นเด็กหญิงตัวน้อย มากความสามารถ ที่ครอบครัวให้การสนับสนุนทุกอย่างเพื่อความฝันของหล่อน คาริสาเห็นคนรักตั้งแต่เด็กน้อย เธอรู้ดีว่ากว่าจะประสบความสำเร็จเฉกเช่นทุกวันนี้ คนรักต้องผ่านอะไรมาบ้าง เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ระหว่างทางมีขวากหนามให้หล่อนฝ่าฟัน มีทั้งคราบน้ำตาและเสียงหัวเราะปะปนอยู่ตลอดหลายปี และวันนี้กิรณาได้ประสบความสำเร็จอย่างที่หล่อนหวังไว้ มันพลอยทำให้คาริสาเองก็มีความสุขไปด้วย หลังจบคอนเสิร์ตใหญ่ที่ประเทศไทย สาวๆ บี บี Good Girl ก็ออกเดินทางไปต่างประเทศนานหลายเดือน คาริสาและกิรณายังคงวิดีโอคอลคุยกันอยู่ทุกวัน ใจไม่เคยห่างกัน มีเพียงกายที่ไม่ได้ก่ายกอด คนน้องออดอ้อนออซอและร้องไห้ทุกครั้งที่ได้คุยกัน ปากหล่อนบอกคิดถึงไม่หยุด คาริสาเองก็เช่นกัน ความทวินหามันจุกล้นอยู่ในใจ แต่ก็เข้าใจแฟนสาวที่ต้องทำหน้าที่ของตนเอง อีกไม่นานทั้งสองก็ได้กลับมาพบกันแล้ว โชคดีที่ช่วงนี้ทางมหาวิทยาลัยเอกชน ที่คาริสาทำงานอยู่เป็นช่วงสอบ หญิงสาวจึงยุ่งวุ่นวายกับการทำงาน ไม่ได้มีใจคิดถึงแฟนสาวมากนัก ทว่าเอาเข้าจริงใจคาริสานั้นยังคิดถึงแฟนสาวอยู่มากอยากโทรไปหาหล่อนแต่ก็รู้ว่าไม่ควรรบกวนเวลาทำงานไหนจะ time zone ที่ไม่ตรงกันอีกกิรณาต้องปรับตัวไม่น้อย อาจารย์สาวกดรหัส digital door lock เข้ามาในห้องพอกลับมาอยู่คอนโดมิเนียมก็ตกอยู่ในสภาพแห้งเหี่ยวไร้ชีวิตชีวาตามเดิมในห้องยังมีกลิ่นของกิรณาอยู่ทุกซอกทุกมุมร่างสูงทิ้งกายลงกับโซฟาอย่างหมดแรงเปลือกตาปิดลงหายใจแผ่วเบากำลังจะผล็อยหลับกลับรู้สึกถึงกลิ่นของกิรณาที่ลอยฟุ้งมาแตะจมูกหญิงสาวขมวดคิ้วมุ่นทว่าไม่ได้ลืมตาเพราะคิดว่าคงเป็นกลิ่นของเจ้าตัวที่ยังคงติดอยู่ตามพื้นที่ต่างๆในคอนโดมิเนียม กระทั่งร่างนุ่มนิ่มได้ขึ้นมาคล่อมตนเองไว้คาริสาเปิดเปลือกตาขึ้นมองคนตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา น้องกวาง ใช่กิรณาจริงๆด้วยไอดอลสาวยิ้มพราวโน้มลงแต่ริมฝีปากคนรักแผ่วเบา หนูคิดถึงพี่สาจังเลย กิรณากระซิบเสียงหวานและเล็มใบหูให้คนพี่ได้วาบหวามหล่อนหัวเราะคิกคักเมื่อคนพี่ส่งสายตาคาดโทษ น้องกวางมาได้ไง เท่าที่จำได้หล่อนต้องทำการแสดงที่ประเทศแถบยุโรปในอีกสองสามวันที่จะถึง พอดีมีอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะทางนั้นเลยขอยกเลิกการแสดงไปหนูรีบจองตั๋วกลับมาหาพี่สาเลยนะ เสียงใสเอ่ยอย่างออดอ้อนขณะฝ่ามือเล็กไหลไหลกว้างของอาจารย์สาวแผ่วเบา หล่อนแนบใบหน้าเข้าหาคนรักด้วยหัวใจเต้นแรงหล่อนขยับเข้าไปใกล้อีกนิดให้หน้าอกแนบแน่นมากยิ่งขึ้นก่อนจะไล้ปลายจมูกกับกรอบหน้าของคาริสาเชื่องช้า หนูอยากให้พี่สากอดแน่นๆ กอดแบบที่เราเคยทำกัน น้ำเสียงหล่อนยั่วยวนจนคาริสาอดใจไม่ไหวจับใบหน้านวลไว้มั่นพร้อมโถมกายเข้าหากดจูบหล่อนหนักหน่วงจนลมหายใจขาดห้วงต้องผละห่างเพื่อสูดอากาศก่อนประกบปากลงอีกครั้งมือไม้ทั้งสองลูบไล้ให้ความกระสันซ่านกันและกันพลางปลดอาภรณ์ออกจนเนื้อตัวเปลือยเปล่า กิรณายิ้มพราว ใจสองดวงที่บอกรักกันด้วยจังหวะอันอ่อนโยนละเมียดละไมและเต็มไปด้วยความโหยหา คาริสายังคงเป็นคุณอาสุดฮอตของกิรณาเสมอ เพราะทั้งคืนหล่อนร้องครางไม่หยุดจนคอแห้งยามลิ้นและนิ้วรุกคืบเข้าสู่กายอ่อนหวานพลิ้วไหวไปตามแรงพิศวาสที่ เสมอต้นเสมอปลาย กิรณาย่นจมูกใส่คนที่ยังมองหล่อนผ่านกรอบแว่นเลนส์หนาเตอะทำใบหน้านิ่งขนาดนั้นได้ไงทั้งๆที่ทำให้หล่อนช้ำแฉะจนแทบทนไม่ไหว กิรณานอนซุกอยู่ใต้ไหล่กว้างอย่างมีความสุขหัวเราะคิกคักยามคนพี่ไล้จมูกไปตามกรอบหน้าและลำคอของตนเอง หล่อนมันยายจอมอ่อยอย่างที่คนพี่ว่าส่วนคนพี่น่ะหรอก็ฮอตเนิร์ดประหลอดระเบิดไปเลย จบบริบูรณ์